การเป็นโสดาบันนั้น จะต้องมีความรู้อะไร คือ พระศาสดาบอกว่าโสดาบันเป็นผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุ และรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ สิ่งนี้เรียกว่าอิทัปปัจจยตา ที่พระองค์ตรัสว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นะ เช่นว่า เวลาเรามีความรู้สึกสุขหรือทุกข์เกิดขึ้นเนี่ย นะให้เราดูว่า อะไรเป็นเหตุ ของความรู้สึกสุขและทุกข์ที่เกิดขึ้นมานะพระศาสดาตรัสว่า สมณพราหมณ์เหล่าใดก็ตามจะบัญญัติความรู้สึกสุขทุกข์ขึ้นมา โดยเว้นจากผัสสายตนะทั้งหลายหกประการ ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เป็นได้ ผัสสายตนะหกคือผัสสะทั้งหกนะผัสสะทางตา ทางหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ผัสสะทางใจ ตาต้องไปกระทบรูปหูไปกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นนะ กระทบรสนะ กายสัมผัส นะโผฏฐัพพะ ก็ ใจรู้ธรรมารมณ์ เมื่อมีการกระทบกันของ ทั้งอายตนะภายในและภายนอกนี้แล้วเนี่ย และมีวิญญาณเข้าไปรับรู้ผัสสะ องค์ประกอบของผัสสะ จะเกิดขึ้น ครบองค์ประกอบ ผัสสะหรือสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจะเป็นเหตุให้ เกิดสุขและทุกข์ขึ้นในใจของเรานะเรียกว่ามีเวทนาเกิดขึ้น สุขทุกข์อทุกขมสุข อทุกขมสุขคือไม่ทุกข์ไม่สุขก็คือเฉยๆหรืออุเบกขาอย่างนี้ สามอารมณ์เนี่ย เรียกว่าเวทนา เวทนาเนี่ยจะเกิดขึ้นเพราะ ผัสสะหรือสัมผัสเป็นเหตุ นะ ดังนั้นโสดาบันจะรู้ว่าธรรมอันเป็นเหตุก็คือผัสสะ จะส่งผลให้เกิด ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ คือเวทนา นะผู้เจ้าเรียกธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ ก็คือ ชี้ชัดเลยว่า ธรรมนี้ไม่ได้เกิดมาจากที่อื่น เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะ จึงเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ